เงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นที่สุดในรอบ สิบ ปี โดยค่าดัชนี ซี พี ไอ ปรับตัวขึ้นถึง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ทำให้นักลงทุนกังวลว่าเฟดจะดึงเงินออกจากระบบ และมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ทำให้หุ้นมีโอกาสปรับตัวลง วันนี้เราจะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญ คุณสุจารีจันทร์สว่าง ซี อี โอ Wealth Republic ว่าปรับพอร์ตยังไงให้ชนะเงินเฟ้อพี่ลีครับ ทำไมอัตราเงินเฟ้อถึงมีการปรับตัวสูงขึ้นเหรอครับ
ก็อย่างที่เราทราบกันนะคะโควิดเนี่ยทำให้การบริโภคการผลิตอะไรทุกอย่างเนี่ยหยุดชะงักไปนะคะทีนี้พอเอ่อมีสัญญาณในเรื่องของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สินค้า
อืมครับ
commodity ต่างๆเริ่มปรับตัวสูงขึ้นตัวเงินเฟ้อก็เริ่มกลับมาพร้อมกับการผลิตพร้อมกับการบริโภคที่พลิกฟื้นกลับมาเราก็เลยเห็นตัวเลขที่ก้าวกระโดดเพราะว่าปีที่แล้วมันเป็นตัวเลขฐานต่ำนะคะแล้วก็พอมันมีการเปิดเมืองขึ้นมาแล้วก็การเปิดเมืองเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะในสหรัฐเนี่ยเดือนห้าเดือนหกนี้ก็เปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขมันก็เลยกระโดดขึ้นมาอย่างรวดเร็วมาอยู่ที่ระดับ
ครับ อืมครับ อืม ครับ
สี่จุดสอง ในรอบสิบปีก็เป็นความกังวลของนักลงทุนที่เอ่อเห็นตัวเลขแล้วก็ตกอกตกใจกันนะคะ
ครับ แล้วแบบนี้มันจะส่งผลกระทบอะไรต่อหุ้นไหมครับ
ก็ในเรื่องของในเชิงของการลงทุนนะคะพอเงินเฟ้อมาเนี่ยมันก็จะกดดันในเรื่องของตัวพันธบัตรสิบปีของสหรัฐที่ปรับตัวสูงขึ้นนะคะเพราะว่าตัวเลขเนี่ยจะจะทำให้บอนด์ยิวเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นทีนี้ตัวบอนด์ยิวปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะกระทบกับสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ
อืมครับ อืมครับ
ก็เกิดแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงเกิดขึ้นก็จริงๆเรื่องตัวบอนด์ยิวนี่มันเกิดขึ้นมาแล้วหลายเดือนแล้วนะคะที่ในเรื่องของ
ครับ ครับ ตั้งแต่ต้นปีครับ
การใช่จากที่ขึ้นจากจุดห้าจากจุดต่ำสุดมาเป็น หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้มีแรงเทขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะพอตอนนี้มันก็มีเรื่องของเงินเฟ้อที่เป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยยิ่งทำให้มีแรงเทขายของสินทรัพย์เสี่ยง
อืม ครับ ครับ
นะคะก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของ sector rotation นะคะ
อืมครับ
จากการที่ลงในหุ้นเทคโนโลยี
อืมอันนี้เห็นได้ชัดเลยครับ
ใช่ก็เปลี่ยนมาลงในส่วนที่หุ้นวัฏจักรและหุ้นคุณค่านะคะก็เกิด
ครับ
sector rotation ขึ้นมานะคะค่ะ
พี่ลีครับ แล้วอัตราเงินเฟ้อปรับตัวสูงขึ้นแบบเนี้ยเราจะปรับพอร์ตยังไงครับให้ชนะเงินเฟ้อ
ก็เวลาเราจะปรับพอร์ตนะคะเราก็ไปหาโอกาสของการลงทุนนะคะเพราะว่าตอนนี้โอกาสของการลงทุนก็อยู่ในหุ้นที่เกี่ยวกับวัฏจักรหุ้นคุณค่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนในช่วงนี้ก็
ครับ
ก็เข้าไปลงทุนในหุ้นกลุ่มนี้นะคะที่เราแนะนำไปแล้วก็คือ
ครับ
เอ่อ หุ้นในกลุ่ม เอ่อ ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะคะ
อืม ครับ
ซึ่งจะได้ประโยชน์ใน เอ่อ เรื่องนี้เต็มๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ ที เอ็ม บี จี คิว จีนะคะแล้วก็ตัวกอง
อืมครับ
เอ่อ แอล เอส จี Life
ครับ
ซึ่งเป็น เอ่อ กลุ่มของการอุปโภคบริโภคธีมเปิดบ้านเปิดเมืองใช่ค่ะ
ครับ Reopening ครับ
ก็จะได้ประโยชน์เต็มๆนะคะ การ
อืม
จัดพอร์ตก็เลยต้องกระจายความเสี่ยง กระจายเอ่อ
ครับ
โอกาสมาลงในหุ้นกลุ่มนี้มากขึ้นค่ะ
ครับแล้วในสามกองเนี้ยครับ หลักๆแล้วจะลงทุนในอเมริกา แล้วมีสัดส่วนไหนของโลกที่ยังน่าลงทุนที่เราจะเอาชนะเงินเฟ้อนี้ได้ไหมครับ
ค่ะ ในเรื่องของการปรับพอร์ตในครั้งนี้จัด Asset Allocation ใหม่ในครั้งนี้นะคะ
ครับ
โอกาสการลงทุนไม่ได้อยู่แค่อเมริกานะคะ เราเห็นว่า เอ่อ เมื่อ สองสาม เดือนที่ผ่านมาก็มีข่าวในเรื่องของหุ้นจีนที่
ครับ
มีแรงกระทบค่อนข้างเยอะ แล้วก็
ครับ
เอ่อ กองทุนหุ้นจีนเนี่ยตกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ
จากปีที่แล้วนี่ทำผลงานได้โดดเด่นมากนะคะ บางกอง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ปีนี้ก็อาจจะย่อตัวลงไปให้เราเข้าไปได้ลงทุน
อืมถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ
นะคะกอง ถือเป็นโอกาสการลงทุนเลย
ที่เราได้เข้าไปซื้อราคาที่ถูกลง
ใช่ เพราะว่าคือเหตุผลของการลงทุนในหุ้นจีนก็จะเหมือนกับการลงทุนในหุ้นวัฏจักร
ครับ
หรือว่าหุ้นเน้นคุณค่าของตัวอเมริกานะคะ ก็คือ พี อี ยังถูกอยู่
ครับ
เรากำลังมองหาตัวที่ พี อี ถูก แล้วได้ประโยชน์ในเรื่องของการเปิดเมืองนะคะ
ครับ
จีนก็อย่างที่เราทราบว่าเป็นประเทศแรกของโลกเลย
ครับ
ที่เปิดเมืองได้ <laughs> ติด
ครับ <chuckles>
ติดโควิดก่อน แล้วก็เปิดเมืองได้ก่อนนะคะ
ครับ
แต่ตอนเนี้ยจีนมันมีหลายเรื่องที่กดดันจีนเลยทำให้ความน่าสนใจของจีนอาจจะลดลงไปในแง่ที่ว่ามันมีข่าวร้ายเข้ามาหลายเรื่องเนาะในเรื่องของการจัดระเบียบในเชิงโครงสร้างของเขาด้วย
ครับ
แล้วก็การลดวงเงินในการกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาด้วย
ครับ
เพราะว่าเขาก็มองว่าเศรษฐกิจเขาขึ้นมามันร้อนแรงเกินไปฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยเขาก็เลย
อืม
เอ่อ ลดในเรื่องวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงทีนี้
อืมครับ
เอ่อ ในแง่ของหุ้นจีนมันก็เลยอาจจะดูหมดเสน่ห์ไปนิดนึงนะคะในช่วงปีนี้
อืมครับ
แต่ยังไงโอกาสของการลงทุนของจีนยังมีอยู่นะคะ เพราะจีนก็จะเป็นผู้นำของโลกในหลายๆเรื่องอย่างที่เราทราบเนาะ
ครับ
แล้วก็จังหวะที่มันเรียกว่า healthy correction อย่างนี้นี่ไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติเป็นหุ้นเทคล่ะครับ พี่ลีมองว่ามุมมองว่ายังไงครับ น่าสนใจไปยังเลยครับ
ก็หุ้นเทคนี่หลายๆคนก็อาจจะติดหุ้นเทคเยอะ เพราะว่า
ครับ
เอ่อ หุ้นเทคนี่ตกลงมาค่อนข้างแรงนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ครับ
ก็เรายังแนะนำให้ลูกค้ายังถืออยู่นะคะ สำหรับกลุ่มเทค เพราะว่าเป็นการเติบโตในระยะยาวนะคะ ทีนี้ผลกระทบในช่วงนี้ก็เกิดจาก เอ่อ เรียก เรียกว่า sentiment ของตลาด แล้วก็การปรับตัวของ bond yield ทำให้เกิดแรงเทขายหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีและหุ้น
อืม
เอ่อ ที่เกี่ยวกับนวัตกรรมค่อนมาค่อนข้างมากนะคะ
ครับ ครับ
แต่ทีเนี้ยหุ้นเหล่านี้เนี่ยการเติบโตของเขาเนี่ยเรียกว่าเป็นการเติบโตในเชิงก้าวกระโดด
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะลงทุนในกลุ่มนี้เนี่ยต้องให้เวลาเขานิดนึงนะคะสามถึงห้า
อืมครับ
ปีไม่ใช่ เอ่อ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่ของโลกในเรื่องของ
ครับ
เอ่ นวัตกรรมต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งพวกนี้มันไม่ได้แบบกระพริบตาแล้วมันเกิดนะคะ
<chuckles> ครับ
มันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะก็ให้มีเวลาในการลงทุนกับกองพวกนี้เยอะนิดนึงนะคะประมาณ
ครับ ครับ
สามถึงห้า ปี แล้วก็ผลตอบแทนเฉลี่ยเฉลี่ยของกองพวกนี้นะคะ Fund Manager ก็ให้ตัวเลขไว้ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น
อืม
เราต้องอยู่ให้ได้ในผลตอบแทนระดับนั้นนะคะ แล้วก็อยู่ในช่วงที่ธุรกิจมันโตแบบก้าวกระโดด แล้วให้เราได้ประโยชน์ตรงนั้นนะคะใช่
เต็มๆนะครับ
เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเริ่มต้นของเอ่อการ
อืม
เข้าไปสู่ยุคใหม่ของการเปลี่ยนแปลงของโลกอะค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นช่วงต้นๆของเอ่อการก้าวกระโดดนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้อดทนกันนิดนึงนะคะสำหรับกองพวกนี้ค่ะ
อืม ครับแล้วนอกจากกอง tech และกองจีนนะครับยังมีกองไหนที่ยังน่าสนใจอยู่ไหมครับ
ก็เราก็ยังชอบเอ่อกลุ่มของเวียดนามนะคะ
อื
เพราะว่ากองเวียดนามเราเคยแนะนำไปแล้วนะคะ
มครับ
ปีนี้น้องเช็คทราบไหมคะว่าเวียดนามเนี่ย new high
อืมครับ
นะคะค่ะ ก็ในรอบสามปีนี้นะคะ เมษาที่ผ่านมาก็ครบรอบสามปีของเอ่อ index ของเวียดนาม เวียดนามก็เป็นตลาดเดียวในโลกที่ทำ new high นะคะได้เอ่อ
ครับ
year to date ได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ตอนนี้ถนนทุกสายก็มุ่งไปที่เวียดนาม
ครับ
เพราะว่า
<chuckles> ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนทางตรงแล้วนะคะ หรือว่าในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นนะคะ
ครับ
ก็เวียดนามมีเสน่ห์เยอะแยะเลยค่ะ เพราะว่าประชากรยังอายุน้อยอยู่
อืม
แล้วก็เป็นฐานการผลิตของโลกนะคะ หลังจากที่มีปัญหาเรื่องโควิดเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
supply chain ของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเยอะ คนที่พึ่งพาจีนเนี่ยตอนนี้เริ่มก่ายหน้าผากแล้ว ก็คือไม่สามารถจะพึ่งจีนได้อย่างเดียวแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆบริษัทดังของโลกตอนนี้ก็ต้องการที่กระจายความเสี่ยงในเรื่องของ supply chain ก็เข้าไปตั้งฐานการผลิตอยู่ที่เวียดนาม
อื มครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นการเติบโตของเวียดนามในเรื่องของการเป็นฐานการผลิตด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็สังคมของเขาเป็นสังคมบริโภค เพราะว่าอายุยังน้อย แล้วก็มีการเกิดขึ้นของชนชั้นกลางเพราะว่ามีการจ้างงานนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็มีพลังการบริโภคที่เยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการบริโภคในประเทศก็จะเป็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักของเวียดนามที่ทำให้ตลาดหุ้นของเขาน่าสนใจนะคะ
อืมครับครับ ครับพี่ลีครับพี่ลีช่วยสรุปให้พี่ๆนักลงทุนฟังหน่อยได้ไหมครับว่าการปรับสัดส่วน asset allocation ให้ชนะเงินเฟ้อเนี่ยเป็นยังไงครับ
ก็เดี๋ยวก็จะขอสรุปเป็นหลักเกณฑ์สั้นๆนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดนี้ก็คืออันดับแรกก็คือเราต้องถือเงินสดไว้นะคะ เพราะว่าโอกาสการลงทุนเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัด asset allocation เนี่ยเราต้องมีเงินสดสำรองไว้ด้วยนะคะสำหรับโอกาสของการลงทุน
ครับ พอโอกาสมาเราจะได้เข้าไปซื้อเลยใช่ไหมครับ
ใช่เราจะได้เข้าลงทุนได้ทันทีเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะ
ครับ
ถ้ามีโอกาสเกิดขึ้นแล้วเราไม่มีเงิน เราก็ไม่มีโอกาสเข้าไปลงทุนนะคะ อันที่สองก็คือในเรื่องของการจับจังหวะเข้าไปลงทุนในหุ้นวัฏจักร แล้วก็หุ้น เน้นคุณค่าของอเมริกานะคะที่เราแนะนำไปก็ให้จัดเงินส่วนหนึ่งเข้าไปลงในส่วนนี้นะคะ อันที่สามก็คือกองนวัตกรรมเราก็ยังกองเทคโนโลยีตางๆเราก็ยังให้ลูกค้าถืออยู่นะคะ
ครั่บ
อันที่สี่ก็คือกองจีนก็เป็นสัดส่วนที่อยากจะให้นักลงทุนกระจายเข้าไปลงทุนในสัดส่วนที่เพิ่มน้ำหนักให้มากขึ้นนะคะสำหรับคนที่อาจจะมีหุ้นจีนน้อยอยู่
ครับ
แล้วก็ยังหรือว่าไม่เคยลงหุ้นจีนเลยก็
ครับ
อยากจะให้พิจารณาลงในส่วนนี้
ครับ
ให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าจีนมีโอกาสเติบโตในระยะกลางระยะยาวสูงมากแล้วราคายังถูกอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ในหุ้นเวียดนามก็เป็นหุ้นที่น่าสนใจนะคะ กองทุนเวียดนามมีหลายกองนะคะ ก็เข้ามาคุยกับเราได้นะคะ ว่าถ้าอยากจะจับโอกาสการเติบโตของเวียดนามเนี่ยอยากจะลงเวียดนามเนี่ยลงกองไหนดีนะคะ
ครับ ครับ
ก็เป็นทั้งหมดนะคะที่ที่เราแนะนำลูกค้าในช่วงนี้อยู่อะค่ะ
พี่ๆนักลงทุนท่านไหนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มนะครับที่จะเอาชนะเงินเฟ้อได้เนี่ยก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท Wealth Republic นะครับเรายินดีตอบทุกคำถามครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ